สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้อ้วนๆ ชื่ออะไรเอ่ย อ๋อ คนตัวเล็กๆ นี่ชื่ออะไรคะ แก้มหอม มาดูกันค่ะ มื้อนี้นะคะ พอดีอันนั้น แม่บ้านลิ้น แล้วเอาเห็ดมาฝากลิ้นนะคะ อุบลนะคะ ฝนตกแล้วเห็ดออกเยอะมากเลยค่ะ นี่ เห็ดค่ะ มาเบิ่งเห็ด อื้อหือ อันนี้คือเห็ดถ่านนะคะ เห็ดถ่านนะคะเด้อ หน่อยหน่อยหน่อย อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดน้ำหมากบ่ อันนี้เห็ดนางแหล่ค่ะ
เห็ดนาแหล่
เห็ดนาแหล่ อันนี้เห็ดสองอย่างเลยเนาะ
จ้ะ มีเห็ดสองอย่าง มีแต่เห็ดนาแหล่กับเห็ดถ่าน
อ๋อ อันนี้บ่แม่นเห็ดไข่เด้อ หรือว่าแม่นเนี่ยคะเนี่ย
มันเป็นเห็ดดิน
เห็ดดิน
จ้ะ เห็ดดิน
เห็ดอยู่เทิงอันภูนี่มันต่างกับเห็ดอยู่บ้านลิ้นเด้ เห็ดอยู่เทิงภูนี่มันขี้ดินทรายมันหลายเด้อค่ะเด้อ มันสิหัด เฮาต้องล้างคักๆ เด้ ล้างถูเอาคักๆ เด้ แม่นบ่หน่อย
จ้ะ แม่น
เห็ดหลายๆ คนไปหาหลายบ่มื้อเช้านี่
หลายหลาย รถจอดว่าแม่นอยู่ตลาดนัด
หลายหลายค่ะ เบิ่งดูแล้วค่ะ ป๊าด โอ้ย เนี่ยค่ะ เห็ดค่ะ มีแต่ตุ่มๆ เท่านั้นเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่ง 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 แต่สะออน สะออน
ไม่เห็นหน้าแม่นะ
เออ ไม่เป็นไรลูก มาถ่ายเห็ดลูกใกล้ๆ ลูกนี่ โอ้ อันนี้คือ เขาเอิ้นอีหยังเหรอ เห็ดเผาะ เอ้ย เห็ด ไม่ใช่ เขา เห็ดตีนเป็ด เห็ดอีหยังเหรอ ตีนต่ำบ่ บางคนเขาเอิ้นเห็ดตีนต่ำนะคะ เห็ดถ่านเนี่ย แต่บ้านลิ้นเอิ้นเห็ดถ่านเด้อ นี่ นี่ ดูนี่เนี่ย แก้มหอมใกล้ๆ ลูก
ไม่โฟกัส
ยังไม่โฟกัสเลยลูกอ่ะ
โฟกัสละ
โอ้โห นี่ป๊าด เป็นตาแซ่บไหมเนี่ย เอาล้าง ล้าง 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 นี่ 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 เขาเอานี้ถูออกนะคะ
ทำไมไม่เอาซันไลต์มาล้าง
เอาซันไลต์มาล้างเลยเหรอลูก <laughs> มันจะเบื่อลูก มันจะเบื่อนะลูกนะ
ก็แม่จ๋าไม่ได้กิน แม่จ๋าทำให้ป๊าป๊ากินเนี่ย
อันนี้เราจะให้ป๊าป๊ากิน
ต้องล้าง ล้าง ล้างซันไลต์ให้ป๊าป๊า เฉพาะอันของป๊าป๊านะ เฉพาะของป๊าป๊าต้องใช้ซันไลต์อะ เพราะว่าซันไลต์มันจะไปขจัดไขมันของป๊าป๊าอะ
โอ้โห ตายแล้ว ทำไมแก้มหอมหวังดีกับป๊าป๊าจังเลยอะลูก ตัดตีนมันก่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เนี่ย เห็ด เห็ดจ้ะ เห็ด เอาถ่ายรูปให้แม่หน่อยสิ เดี๋ยวแม่จะถือเห็ด ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเห็ดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ล้างน้ำที่สามแล้วค่ะ นี่ ล้างน้ำที่สามแล้วนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะหน่อย ขอบคุณแม่หน่อยจ้า ที่เอาเห็ดมาให้นะคะ แล้วว่าหลายหลายเห็ดนั่น หลายหลายพี่ลิ้นว่าซั่นวะ ลิ้นก็ว่า เออ เก็บมาเพื่อพี่อะเด้อ พี่บ่มันปานใดดอก <laughs> ยุ่งยากวุ่นวายค่ะ ตอนนี้ลิ้นวุ่นวายงานนั่นของเก่ามันยากค่ะ มันหลายอย่างนะคะ ของหลายงานหลายนะคะ อยู่กรุงเทพฯอะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ ผู้ใดคิดฮอดกะนี่เด้อค่ะเด้อ ลงคลิปให้แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิเอาไปนึ่งให้เบิ่งเด้อ เอาไปนึ่ง นึ่งหรือแกงดีคะหน่อย
ทั้งนึ่งทั้งแกงอะไร
ทั้งนึ่งทั้งแกงทั้งตำแจ่วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปนึ่งนะคะ นี่ล้างเสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ ลิ้นไปเจอในยูทูบนะคะ เขาบอกว่าถ้าจะล้างเห็ดเอาทรายออกนะคะ ให้ต้มน้ำร้อนลวกนะคะเด้อ ลิ้นก็เลยลองเบิ่งอะค่ะ ลวกอย่างนี้นะคะ ตักออกก่อนค่ะ นี่ค่ะเห็ดเฮา โอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยวลิ้นจะเอาไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวลิ้นจะเอาไปนึ่ง จ้ำแจ่วนะคะ ตำแจ่วส้มนะคะ อ้าวค่ะ ให้เสี่ยปุ๊นึ่งให้จ้า นี่ ผักอีตู่ ผักอีตู่ฮ้องกันเด้อค่ะ นี่เห็ดนี่ ลวกไว้แล้ว แทบจะสุกแล้วล่ะนี่
เอาให้ได้เลย
ลงไปเลย เพราะว่าฉันเอาไอ้นี่มันออกเฉยๆ นี่เทเลยค่ะ เทเลย เทเลยนะคะ นี่ เห็ดถ่านมันจะดำเด้อค่ะ พอมันสุกแล้วมันจะดำเด้อ ฉันเอาไอ้นี่ออก ไอ้หัดๆ มันจังสิออก
ต้มแล้วก็บ่กินหมด
ต้มจังไหน บ่นึ่งแล้วก็อันนี้ปึ๊บ นี่ค่ะ นี่ก็สิตำส้มตำเด้อค่ะ ตำส้มตำกินกับเห็ดนะคะ นี่ โอ้โห ปูดองนะคะ ปูดอง พี่โจ้ดองปูไว้ ป๊าด คือมันแท้ดิ หอมมากเลย ฮะ อื้อหือ เอาออกจากไอ้นี่ใช่ไหม ปลา อื้อหือ ค่ะ นี่ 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 บักหุ่งยำไปแล้วค่ะ ยำไปแล้ว เสี่ยปุ๊ตั้งหม้อแล้วนะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ รอกินพร้อมกับส้มตำ โอ้โห แซ่บจังเหรอ
กินเลย ฉันจะกินซาบูชิ
เอาโลด ลงมากินทางล่าง ยังตอกมาป่ะนี่
อาจจะมาเนี่ย
ค่ะ มาค่ะ มาเปิดดูนะคะ โอ้โห สุกแล้ว พอ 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 ปิดเลยนะคะ ปิดเลย เอารสดีโรยสักหน่อยหนึ่งนะคะ รสดีโรยสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ ป๊าด นึ่งเห็ดเด้อค่ะ ดำใส่กันเบิด <laughs> อันนี้ก็แจ่วอันส้มค่ะ นี่แจ่วส้มนะคะ นี่ อันนี้ก็ตำบักหุ่งลิ้นเด้อ ตำบักหุ่งนะคะ นี่ก็ผักปะนี่ ป๊าด มา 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 มาค่ะ มากินกัน มากินกัน กำลังฮ้อนๆ อื้อหือ มาเด้อจ้า มากินนำลิน กินผู้เดียว กินก่อน บ่ถ่าไผ โอ้ย แซ่บแซ่บ ยังหักคือเก่าอยู่ค่ะ ยังหักคือเก่า หักขี้ดินทราย หอมหอม หอมตำบักพริก อีปูพี่โจดอง ผู้กำกับดองปู ผู้กำกับดองกับปูนะคะ กินคำใหญ่หลาย กินไหมเธอ
อะไร
แล้วแบบ
มันก็กินคนเดียว ไม่ออกไปไหน
หอมชาบู
อยู่ข้างนอก ไปไหนวะ ไปครับ
โจ้แก้มหอม ใช่นะ ใกล้ เดี๋ยวมากินตรงนี้ก่อน แล้วค่อยมาถ่ายใกล้ๆ
ไปอะไร ไปได้ไหน โอ้ย
สวัสดีครับ
ก็แบบโจ้กับหัดอยู่เรา เครื่องซาต้มน้ำร้อนลวก
โอ้ย เสียบบ่ เฮ็ดที่เบื่ออยู่เนี่ย ขาผัวเนี่ย
ก็
มาตัว
เราบ่หักปานใดนะ มาเด้อค่ะ
กรอบ
กรอบ
กินครับ ข้าวเหนียวหรือเปล่า ก็จะเข้ากัน
มันก็เข้ากันนี่นะ ข้าวเจ้า มันดำค่ะ
ขอโทษเด้อ
อืม ยื่นมาบาทนะ
เนี่ย เฮ็ดทาน เดี๋ยว
หน่อยว่าหลายแฮง เต็มเต็มว่าหลายแฮง
อ่ะ
หืม
เป็นไส้อะไรเนี่ย มีสูตรอะไรไหมเนี่ย
หืม
จำแห้งไปพี่น้อง นี่เขา แต่ดอกตูมมัน ดอกตูมมัน จังบ่เหนีย
แซ่บ
ดอกน้อยดอกดีเลย จับกับอะไร ส่วนเอาพี่น้อง เอาตุ้มๆ ครับ
มีเห็ดถ่าน
นี่เห็ดอะไร
เห็ดถ่านกับเห็ดดิน
เห็ดไข่
นางขาว ไอ้หยังหน้าขาว
เห็ดหน้าขาวเหรอ
หน้าขาวหน้าแดงอะ
เห็ดหน้าแดง
ไอ้หยัง น้ำหมากเหรอ
เห็ดหน้าหมาก ครับ
ครับ อืม คำใหญ่
ดอกตูมๆ สนาเก็บแท้คนเก็บก็ได้ ทำไมน้องจุ่ม ส่วนผมเก็บมา
คนเก็บเพิ่นกะม่วนเก็บ
อุ้ย
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านหน่อย แซ่บ แจ่วส้มพอดีพอดี โอ๊ย ลาท่านผู้ชมไปซะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปมันสิยาวโพด ขออนุญาตกินต่อก่อนค่ะ
กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บดิ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ บ่แม่นว่าตั๋วเด้อนี่ นี่เห็ดอะมีแต่ตุ่มๆ นี่ ตุ่มๆ นี่แม่นี่ อ่ะ กินเบิ่งอีกคำหนึ่งค่ะ ก็สิขออนุญาตปิดคลิปนะคะ อ้ำค่ะ อ้ำ <laughs> ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย มันจูบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จวด
แล้วมาปิด อยู่ใกล้เหรอ